Kuva täällä.
Tämä menee niinku
กลับบ้านค่ะ ตามมาวางแล้ว มาจ้ะ ส่งไม้ ต่อกันเรียบร้อย
Sanoa, että se näkee, kun vala alkaa nyt.
แล้วนะคะ
ไปเจอหนูก็เลยบอกว่าใส่เกลืออีกได้ไหม
Näin.
หนูก็เลยเอาเกลือ
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนก็เป็น เย็นวันศุกร์นะคะบ่ายวันศุกร์หลังเลิกงานเนาะเป็นวันศุกร์ที่ ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีนะคะที่คุณตาเนี่ยบินกลับไปไทยนะคะเพราะว่าตาบินไปถึงไทยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะเมื่อวานก็เลยได้มีโอกาสโทรไปหาตานะคะเราเพิ่งเพิ่งว่างจริงๆค่ะทุกคนเพิ่งมีโอกาสได้ได้โทรไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบก็คืออยากให้ตาเนี่ยปรับตัวกับ สภาพอากาศที่ร้อนแล้วก็ฝนตกที่เมืองไทยแล้วก็การหลับนอนนะคะคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับ รายได้เงินแสนนะคะที่แสนสาหัสของคุณตานะคะว่าในคลิปที่เราลงไปเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะนำเสนอในด้านที่เป็นแง่บวกนะคะเป็น เราเข้าป่าเราได้เงินนะคะเราขายให้ลูกค้าลูกค้ามารับเราถึงบ้านจ่ายเงินสดให้เราเลยนะคะ แล้วคลิปนี้เนี่ยเราจะมา พูดถึง อุปสรรคนะคะแล้วก็ปัญหานะคะว่าคุณตาเจออะไรบ้างนะคะ กับการเก็บบลูเบอรี่เงินแสนนะคะที่แสนจะสาหัสนะคะมีหลายๆคอมเมนต์นะคะทุกคนก็ ถามกันเข้ามาว่าปีหน้าตาจะมาอีกไหมนะคะก็มีมี แฟนคลับนะคะมี เอฟ ซี เนาะถามว่าปีหน้าตาอีกมามาอีกไหมครับมาอีกไหมคะมาอีกเด้อตาปีหน้านะคะก็จะมีคอมเมนต์เหล่านี้ถามมาบ่อยๆนะคะซึ่งตอนนี้ เราเนี่ยยังไม่ได้ถามตานะคะว่าตาจะมาอีกหรือเปล่านะคะเพราะว่า เราอยากให้ตาเนี่ย <laughs> อยู่ตัวก่อนนะคะแต่ให้เดานะคะ ให้เดาจาก จาก สิ่งต่างๆปัญหาต่างๆที่คุณตามาอยู่ที่เนี่ยแล้วคุณตาเจอเนี่ย มีแววที่จะไม่มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้นะคะเราก็เลย เข้าเนื้อกันเลยเนาะนะคะเรามาดูกันนะคะว่าอุปสรรคที่เงินแสนที่แสนสาหัสของตาเนี่ยที่ตาได้เงินแสนห้ากลับไปเมืองไทยเนี่ยนะคะยังไม่แสนห้าเนี่ยคือรวมกับ ค่าตั๋วเครื่องบินไปด้วยเนาะ หกหมื่น เนาะในข้อแรกเลยนะคะที่ตา บินมาถึงที่ฟินแลนด์อย่างที่หยิบยกไปเมื่อคลิปที่แล้วก็คือ อากาศที่หนาวของประเทศฟินแลนด์นะคะเมื่อเราบินมาจากประเทศไทยเนี่ยอุณหภูมิประมาณ สามสิบ สามสิบห้า ขึ้นหรือแม้กระทั่งว่าคือร้อนสุดๆก็คือเกือบสี่สิบเนี่ยแล้วตาบินมาในช่วงที่ เป็นฤดูร้อนที่ประเทศฟินแลนด์นะคะซึ่งตอนนั้นอุณหภูมิอยู่ที่สิบสี่องศานะคะ สภาพร่างกายเนี่ยก็คือยังไม่ได้ ยังปรับไม่ได้นะคะตามานอนหนาวอยู่ที่ฟินแลนด์ตั้งแต่สองวันแรกเนี่ย เกือบสองวันนะคะแล้วตาบอกว่า เกือบช็อกนะคะช็อกในที่นี้ก็คือเราเพิ่งรู้หลังจากที่ตาเพิ่งมาเล่าบอกเรา หลังจากที่เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันผ่านไปแล้ว เมื่อผ่านไปแล้วได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะตาบอกว่าคือหนาวหนาวมากๆหนาวจน หนาวเท้าหนาวมือหนาวอะไรทุกอย่างจนกระทั่งแบบว่าเออหนาวจนจะช็อกนะคะตาคิดว่าอุ้ยยังไงก็คืออยู่ไม่ได้ไปต่อไม่ได้แน่นอนมาอยู่นี่อีก ตั้งสองเดือนครึ่งนะคะคือตาคิดในใจว่ายังไงตาก็อยู่ไม่ได้นะคะพอหลังจากนั้นเรารู้ว่าตามาเล่าให้ฟังแค่ว่าเออคือหนาวเราเห็นว่าตาหนาวเอ๊ะทำไมตาใส่เสื้อ ใส่เสื้อกันหนาวตลอดเวลาสวมหมวกตลอดเวลาเราก็เลยถามว่าตามันหนาวมากจริงๆใช่ไหมคือบางทีเนาะเราคุ้นชินกับ สภาพอากาศที่มัน สิบสี่ถึงสิบห้า องศาคือมันมันปกติมันกำลังดีสำหรับเรานะคะตาบอกว่าหนาวหนาวจริงๆนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ให้ตาเนี่ย แนะนำให้ตานะคะไปเข้าห้องซาวน่านะคะก็คือเปิดซาวน่าให้ตาเวลาตาอาบน้ำตาก็จะเข้าไปนั่งห้องซาวน่าประมาณห้านาทีสิบนาทีนะคะแล้วก็เปิด คือห้องซาวน่าเนี่ยมันคือที่ฟินแลนด์แน่นอนว่าทุกบ้านจะมีห้องซาวน่านะคะก็เลยให้ตาเนี่ย ไปนั่งห้องซาวน่าตาบอกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นคือมันเหมือนกับว่าเราเอาไออุ่นของห้องซาวน่าเนี่ยเข้าไปข้างในในร่างกายเรามันเหมือนกับว่าโอเค สภาพร่างกายเราเริ่มปรับตัวกับสภาพอากาศที่นี่ตาก็เลยเข้าเข้าบ่อยนะคะคนที่นี่จะเข้าซาวน่าค่อนข้างบ่อยตาก็จะ ได้เข้าไปในห้องซาวน่าเพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยอุ่นขึ้นนะคะก็คือเรื่องนี้ก็คือเรื่องหนาวมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคะบางคนขี้ร้อนแล้วก็บางคนขี้หนาวนะคะก็เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตาเป็นเรื่องที่แก้ยากมากๆนะสำหรับสำหรับตานะคือหนาวตลอดเวลานะคะในส่วนของอ่าสิ่งถัดไปนะคะที่ตาเจอปัญหานะคะก็คือตอนนี้เราจะมาพูดถึงระหว่างที่เราเดิน เดินทางเข้าป่านะคะก็คือเก็บบลูเบอรี่ในป่านะคะเผอิญว่าวันนั้นเนี่ย เราเพิ่งเริ่มเก็บได้แค่ประมาณ สามสี่ วันนะคะ สามสี่ วันแรกที่เราลงสนามเนี่ยตาเกิดเดินพลัดนะคะไปตกหลุม ในป่านะคะซึ่งป่าเนี่ยมันไม่ใช่แบบป่าลานกว้างเรียบนะคะทุกคนบางป่าก็จะมีหลุมมีบ่อมีอ่ารากไม้ที่มัน มันล้มนะคะแล้วมันก็จะมีแบบเป็นร่องลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผอิญว่าวันนั้นตาแล้วตาเนี่ย เดิน แล้วตกหลุมตกหล่มนะคะ ทำให้ตาเนี่ยเจ็บขานะคะเราก็ไม่รู้ว่าเจ็บมากขนาดไหนนะคะเพราะว่าตาเนี่ยปากแข็งมากเวลาลูกหลานถามอะไรเขาจะไม่ค่อยตอบนะคะทุกคนเขาบอกว่าเขาเจ็บขานะคะแต่ หลังจากนั้นหลังจากที่เจ็บขาก็ก็ก็แกก็ยังเก็บนะตาก็ยังเก็บตลอดจนจนได้เต็มถังแล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะพอพอหลังจากนั้นเนี่ยตาก็เริ่มมีอาการ ปวดหลังนะคะทุกคนเหมือนกับว่าอ่า ลงสนาม สองสาม วันแรกเนี่ยอาทิตย์แรกแน่นอนว่าทุกคนต้องปวดแน่นอนนะคะเพราะว่าการเก็บบลูเบอร์รี่เนี่ยคือเราก้มๆเงยๆบางทีก็นั่งแล้วก็ตลอดเวลานะคือหน้าเรามองลูกบลูเบอร์รี่ตลอดเวลามันก็เหมือนกับการดำนานะคะแต่ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมตาอาจจะคุ้นชินกับการดำนาการทำนานะคะพอมาอยู่ในป่าอย่างเงี้ยเก็บลูกบลูเบอร์รี่อย่างเงี้ยแล้วมือเราก็ต้อง ต้องเร็วต้องไวอย่างเงี้ยค่ะตาก็บอกปวดหลังนะคะแล้วก็ เวลาตาจะนั่งหรือว่าจะเอนนอนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาปวดแล้วจะแล้วทีเนี้ยเนี่ยตาก็ได้ใส่ สนับ หลังหรือเปล่าเนาะที่แบบมันเป็นแบบมันทำให้หลังไม่ปวดนะก็จะมีพี่ๆที่คอมเมนต์บอกว่าลองให้ตาใช้ดูนะคะว่าเผื่อมันจะช่วยได้คือแบบจะช่วย ระงับความเจ็บปวดได้นะคะแล้วเราก็ให้ตาเนี่ยกินยาแก้ปวดนะคะซึ่งตาเนี่ยไม่ได้เอายาแก้ปวดมานะคะเราก็กินยาแก้ปวดของคนฟินแลนด์ของคนที่นี่นะคะ เขาก็ตาก็บอกว่าเออมันมันก็ดีขึ้นนะคะก็คือเราไม่รู้ว่ามันดีขึ้นในระดับไหนนะคะแล้ว คืองานเก็บบลูเบอร์รี่เนี่ย <coughs> ต้องบอกก่อนนะคะว่าคือ งานมันหนักจริงๆแม้ว่าเราจะเก็บขายเองนะคะ เก็บขายเองส่งลูกค้าเองอย่างเงี้ยเราไม่ได้มากับบริษัทนะคะเราไม่ได้ลงงานทุกวันอย่างเงี้ยแต่เรามันก็เหนื่อยนะคะมันเหนื่อยมันมันก็หนักจริงๆนะคะแล้วตาก็คือแบบว่า เขาก็สุขภาพเขาก็เนาะคน คนเฒ่าคนแก่บ้านเราอะทุกคนมันก็ปวดหลังปวดขามันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละนะคะก็ อันนี้ก็ทั้งตกหลุมในป่าแล้วก็ปวดหลังนี่ก็มาพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ตาเพิ่งมา เป็นในช่วงเดือนที่สองนะคะก็คือ ขาเป็นตะคริวเราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วหรือเปล่านะคะตาเนี่ยขาเริ่มเป็นตะคริวนะคะ วันนั้นกลับมาจากโรงเรียนตาเล่าให้ฟังว่าวันนี้เนี่ย เป็นตะคริวเกือบครึ่งชั่วโมงนอนอยู่คนเดียวบนเตียงในห้องนะคะเพราะว่าลูกหลานก็ไปเรียนเราก็ไปทำงานเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะเขาก็บอกว่าตัวแล้วและและหลังจากนั้นแล้วก็เข้าป่ากันเลิกเรียนมาว่าตาเข้าป่านะคะ แล้วทีเนี้ยก็พาตาเข้าป่า เราก็ถ่ายคลิปไปเนาะมันก็ปกติอยู่แล้วเวลาตาเข้าป่าคนเราก็เนี่ยลูกก็จะพูดแล้วก็ถ่ายคลิปบรรยายไปตาก็ แล้วก็เอ๊ะทำไมเดินแปลกๆนะแล้วคือเราสังเกตขาแล้วเดินกระเพกกระเพกเงี้ยเดินแปลกๆนะคะแล้วคือ ตาเนี่ยไม่ค่อยบ่นให้เราฟังคือไม่ค่อยเล่าปัญหาให้ลูกหลานฟังนะคะว่าเจ็บว่าปวดอะไรยังไงบางทีเป็นอะไรก็เก็บไว้คนเดียวแล้วพอเดินลงป่ายังไม่ทันถึงสองนาทีนะคะก็คือเดินยังไม่ถึงยี่สิบเมตรนะเก็บได้สองจวกตักบลูเบอร์รี่ได้สองตักเนี่ยเอ้ยได้สองสามสี่ตัก แกก็ล้มลงเลยค่ะทุกคนล้มลง กองกับป่าบลูเบอร์รี่เลยแล้วก็ เสียงร้องนะคะดังลั่นเลยบอกโอ้ยโอ้ยบอกเจ็บเจ็บนะคะทีนี้เราก็ไม่รู้เราจะช่วยยังไงเราก็เตรียมตัวจะกด กดเบอร์โทรฉุกเฉินของของที่นี่แล้วนะคะแล้วก็เตรียมตัวเก็บหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขาก็แกก็ร้องลั่นบางทีเราก็ไม่รู้จะเขาก็บอกเออเป็นตะคริวเป็นตะคริวก็บางทีการเป็นตะคริวเนี่ย มันก็คือแบบกล้ามเนื้อมันก็จะแบบ กดรัดแน่นอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เจ็บนะคะตาก็ร้องเจ็บอยู่สักพักหนึ่งนะคะก็ก็ถือว่านานนะคะก็ถือว่านานเราก็เราก็ใจสั่นเลยนะคะตอนนั้นอยู่ในป่ากันสองคนเนาะแล้วเป็นช่วงหลังเลิกเรียนก็ประมาณสี่โมงเย็นเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเราก็ เห็นว่าอาการตาเริ่มเริ่มเริ่มโอเคแล้วก็บอกตาไปนั่งพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บคนเดียวได้เพราะลูกค้าสั่งแค่ถังเดียวนะคะคือเดี๋ยวเก็บคนเดียวได้ตาแกก็เออยืนขึ้นเราก็คอยดูอาการเขานั่นแหละเขาบอกไม่เป็นไรเขาเก็บได้นะคะแล้วตาก็อยากจะยังดื้อนะคะดื้อนะคะดื้อเนาะคนแก่ดื้อ ดื้อที่จะเก็บต่อนะคะเรานี้เราก็รีบจ้วงเลยค่ะ <laughs> ตัก ตักอย่างเร็วนะคะเพื่อที่ให้มันเต็มถังเร็วเพื่อที่จะได้พาตากลับบ้านนะคะทุกคนก็ เป็นเรื่องที่แสนสาหัสอีกเรื่องหนึ่งที่เราเจอกับตัวนะคะก็คือตะคริวนะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ผลกระทบที่เขาได้มาจากตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเดินตกหลุมเมื่ออาทิตย์แรกที่เขาเข้าป่าหรือเปล่านะคะมันก็เลยสะสมกันมาเจ็บทั้งขาเจ็บทั้งเข่าแล้วบางทีปวดเอวรวมกันหมดไปเลยโรคคนแก่ก็มาอะไรอย่างนี้ก็ความเหน็ดเหนื่อยความล้ามันก็ถาโถมเข้ามาเพราะว่ามันเป็นช่วงเดือนที่สองช่วงปลายฤดูของการเก็บบลูเบอร์รี่แล้วนะคะ ก็ นะทุกคนเนาะก็เป็นอีกเรื่องราวที่ที่อยากจะมาแชร์มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าเหรียญมันมีสองด้านเนาะเราเห็นแต่ด้านที่เราได้เงินอีกด้านหนึ่งความเหน็ดเหนื่อยนะคะรอยยิ้มคราบน้ำตามันก็มันก็มาด้วยกันนะคะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตาแอบร้องไห้คนเดียวหรือเปล่านะคะเนาะ อ่ะทุกคนแล้วก็ ยังเหลืออีกสองเรื่องนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดก็คือ เกือบนะคะ เกือบหมดสตินะคะเกือบเราก็ไม่รู้ว่าเกือบเกือบคิดหรือเกือบอะไรนะ เราเนี่ยเป็นคนสะเพร่าเองเราแนะนำตาว่าตาเนี่ยก็คือในช่วง ในช่วง เดือนที่สองของการเก็บบลูเบอรี่เนี่ยช่วงปลายเดือนสิงหาเนี่ยอากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะทุกคนคือมันเริ่มแบบประมาณว่าเลขหลักเดียวแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกตาประมาณว่า เจ็ด แปด เก้า องศาแล้วนะคะในช่วงเช้าหรือแม้กระทั่งช่วงใกล้จะมืดเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกตาว่าตาถ้ารู้สึกว่าหนาวเนี่ยตาเข้าไปห้องซาวน่าเลยนะคะก็คือไปให้ความอบอุ่นให้ร่างกายเราได้รับความอบอุ่นข้างในเงี้ยตาเข้าไปห้องซาวน่านะ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่เราไม่ได้บอกตาว่าการที่เราไปอยู่ในห้องซาวน่านานๆเนี่ยมันมันไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวทุกคนมันมี มันมี ความเสี่ยงมันมีความอันตรายตรงนั้นด้วยนี่คือความสะเพร่าของเรา ตาวันนั้นค่ะตาก็เลยไปนอนในห้องซาวน่าเลยนะคะไม่รู้เอาหมอนไปด้วยหรือเปล่านะคะก็คือตาเล่าให้ฟังว่า เกือบ หายคือเกือบสลบคือเขาหายใจไม่ออกแล้วเขาตาเนี่ยเอาโทรศัพท์ ไปดูในห้องซาวน่า แล้วก็นอนในห้องซาวน่าทุกคนเดี๋ยวจะโชว์ห้องซาวน่าให้ดูห้องซาวน่ามันจะมีที่นั่งนะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า เป็นที่นอนก็สบายตาเลยค่ะเข้าไปนอนในห้องซาวน่า หลังจากที่นอนดูโทรศัพท์ไปเล่นโทรศัพท์ไปด้วยดู YouTube นะคะแล้วก็ เผลอหลับตาเผลอหลับในห้องซาวน่าค่ะทุกคนทุกคนคิดสภาพออกไหมคะว่าเนี่ยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนที่เขาติดอยู่ในรถ นานๆแล้วเจออากาศร้อนนะคะหลายๆคน คือเห็นที่ข่าวออกนะคะทุกคนเนาะก็คือมีเกิดการตายบนรถบ้างเพราะว่าอยู่บนรถนานอากาศร้อนตาบอกว่าตาเผลอหลับไปหลับหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ ตื่นขึ้นมาคือหน้ามืด หายใจไม่ออกนะคะแล้วก็คือแบบ หายใจไม่ทั่วท้องนะคะตาบอกตารีบลุกออกไปนะคะดีที่ยังมีสติคือตื่นเร็ว ดีที่ยังตื่นเร็วนะคะดีไม่ดีคือเผลอหลับแล้วก็หลับหลับไปเลยนะคะก็คือเราก็ไม่ไม่พูดถึงตรงนี้นะคะ ตารีบลุกแล้วตาก็รีบออกไปข้างนอกบ้านเปิดประตูออกไปสูดอากาศข้างนอก ตาบอกว่าเดินสูดอากาศหลังบ้านอยู่พักใหญ่นะคะก็ยังไม่หายนะคนเหมือนมันหายใจไม่สะดวกนะคะทุกคนการห้องซาวน่าเนี่ยโดยอุณหภูมิปกติคือเราจะเปิดเครื่อง warm ทำความร้อนไว้ตลอดนะคะมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบองศาเปิด warm ไว้ตลอดนะคะแล้วคือเป็นซาวน่าแบบ ไฟฟ้านะคะนั่นแหละคือมันก็จะอุ่นของมันอยู่ตลอดเราก็เลยบอกตาว่าตาไปนั่งในห้องซาวน่านะมันจะได้มันจะได้อุ่นมันจะได้ไม่หนาวนี่คือสิ่งที่เราบอกเขาไม่ครบว่าถ้าเข้าไปอยู่นานมันจะทำให้เราขาดอากาศนะคะแน่นอนว่าคนฟินเนี่ยเข้าซาวน่าแค่ครั้งละ ห้าถึงสิบ นาทีเวลาอยู่นั้นหลังจากนั้นเขาก็จะมาอาบน้ำแล้วออกไปสูดอากาศข้างนอกนะคะ ดีที่ตาตื่นวันนั้นนะคะโชคดีที่ตาตื่นวันนั้นนะคะ ก็เลยเล่าเรื่อง เพื่อนบ้านนะคะที่เขา เสียชีวิตในห้องซาวน่าให้ตาฟังนะคะโดยที่มีพ่อน้องตูลี่เนี่ยเป็นคนไปเจอศพ นะคะตาก็กลัวใหญ่เลยค่ะทุกคนเนาะก็เลยบอกตาว่าตาจำไว้เป็นอุทาหรณ์นะว่าการเข้าห้องซาวน่านานๆอ่ะมันทำให้เราขาดอากาศหายใจนะคะตาก็คง หลังจากนั้นตาก็ไม่กล้าเข้าอีกเลยนะคะตาคงกลัวแหละนะคะเกือบแล้วนะคะแล้วคือไปนอนอยู่ในนั้นเลยเนาะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเรื่องสุดท้ายนะคะวันสุดท้ายก่อนการเดินทางก็มี เงินแสนที่แสนสาหัสนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ วันสุดท้ายที่ตาจะเดินทางกลับไทยเนี่ยก็จะเป็นวันพฤหัสนะคะเราก็ตื่นเช้าปกติแหละ ตาก็ตื่นเช้าปกตินะคะตาเราจะตาจะตื่นก่อนเราประมาณตีห้าเราก็จะตื่นประมาณหกโมงตาจะตื่นมาชงกาแฟกาแฟเพราะตอนนั้นก็คือเราไม่มีออเดอร์ลูกค้าแล้วเราไม่ต้องรีบที่จะต้องตื่นแต่เช้าแล้วนะคะแล้วช่วงตีห้าหรือหกโมงเย็นมันก็คือหกโมงเช้าเนี่ยอากาศมันยังมืดอยู่เลยค่ะทุกคนข้างนอกมันไม่สว่างแล้วนะคะเพราะว่ามันกำลังจะเข้าฤดูหนาวนะคะ พอเราเลิกเรียนกลับมานะคะบอกว่าตาแต่งตัวเด้อเก็บกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไป เฮลซิงกิไปสนามบินช่วงหกโมงเย็นนะคะตาก็เลยมานั่งนวดหลังนะคะที่เครื่องเครื่องเก้าอี้นวดหลังตาบอกว่าวันนี้เนี่ย เป็นอะไรไม่รู้นะคะตื่นเช้าขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำ ลุกจากที่นอนนะคะลุกปุ๊บอย่างเร็วแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ ก็ดีนะไปจับ ประตูห้องน้ำไว้ได้นะคะคือจับประตูห้องน้ำตาบอกว่าตาหน้ามืด มาอีกแล้วค่ะทุกคน เนี่ยวันสุดท้ายที่จะกลับไทยตาบอกว่ายังไงก็ไม่รอดนะคะคือบางที เนาะตาเขาก็จะคิดแบบเออคือเป็นขนาดนี้ยังไงก็คือไม่รอดเขาก็คงจะเขาก็เลยคิดถึงว่า เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เองตาก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เองคนที่เขาล้มแล้วก็เสียชีวิตในห้องน้ำซึ่งมีเคสอย่างเงี้ยเกิดขึ้นบ่อยมากแม้กระทั่ง ญาติของเรานะคะที่เสียชีวิตล้มแล้วก็เสียชีวิตในห้องน้ำนะตาก็เลยบอกโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองข่าวที่เขาออกกันคมๆว่าบางทีลื่นล้มในห้องน้ำหรือว่าหน้ามืดในห้องน้ำแล้วก็เสียชีวิตนะคะมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะตาก็เข้าใจว่า คิวเขาคงมาอย่างเงี้ยเออ ตาก็เข้าใจว่ามันมันมันเป็นอย่างนี้เองคือมันหน้ามืดมันมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะดีที่ว่า ดีที่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังรอเรากลับบ้านแล้วก็กลับมาเล่าให้เราฟังนะคะคือหลายๆเรื่องบางเรื่องนี่เราต้องเค้นเอาต้องถามเอานะคะบางเรื่องเขาก็เพิ่งมาบอกเราตอนที่เรื่องมันผ่านมาแล้วได้อาทิตย์สองอาทิตย์นะทุกคนมันก็เนาะหลายๆอย่างมัน หลายๆอย่างมันก็ทำให้ให้การมาเยี่ยมลูกหลานเนี่ยมันบางทีมันก็ มันก็ดีนะคะแต่หลายๆอย่างสภาพแวดล้อมสภาพอากาศหรือว่าไม่ว่าอาหารการกินอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เรา ต้องใช้เวลาในการปรับตัวจริงๆนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าปีหน้าเนี่ยตาจะได้มาเยี่ยมเราอีกหรือเปล่านะคะแต่ ตอนนี้พี่เพลงก็เริ่ม เริ่มเริ่มประมาณว่าเริ่มบ่นละนะคะตอนสองสามวันแรกที่ไปที่ตากลับตาก็บอกเนี่ย พอตากลับกลับแล้วไม่มีใครมานั่งรอหนูเลยเวลาเลิกเรียนมาคือเวลาหนูเลิกเรียนมาตาก็จะนั่งรอนะคะไม่มีใครที่หนู ตื่นเช้ามาแล้วต้องบอกว่าตาเนี่ยนะกับข้าวแม่ทำไว้ในตู้เย็นนะเออแล้วก็คือมันก็เหมือนว่าเออสองเดือนครึ่งที่ตาได้มา ใช้ชีวิตอยู่กับลูกหลานเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราค่อนข้างผูกพันกับเขานะคะก็ เนาะก็รอดูปีหน้ากันต่อค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนอุปสรรคของเงินแสนนะคะที่แสนสาหัสของตาก็เป็นเช่นนี้เองค่ะทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้พี่น้องชาวไทยแรงงานเก็บผลไม้ป่าฟินแลนด์แล้วก็ประเทศสวีเดนนั้นหอบเงินแสนกลับบ้านกันเยอะๆนะคะได้ข่าวว่าตอนนี้ฝั่งสวีเดนก็เริ่มทยอยกลับถึงไทยกันเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนที่ฟินแลนด์ก็น่าจะทยอยกลับกันเหมือนกันค่ะขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย